เพื่อความสะดวกต่อการนำเสนอหนูขออนุญาตเปิดแมสค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติค่ะ เทคโนโลยีหุ่นยนต์ประกอบด้วย 1. คนเขียนโปรแกรมค่ะ 2. หุ่นยนต์ค่ะ 3. โปรแกรมค่ะ ขอเชิญเด็กชายน้องก้าวและเด็กชายกสิเดชมาแนะนำอุปกรณ์ด้วยค่ะ
ขออนุญาตครับ อุปกรณ์หุ่นยนต์นะครับ 1. บอร์ดขยาย 2. มอเตอร์ 3. ล้อ 4. ฐานรองหุ่นยนต์ 5. เซ็นเซอร์ 6. สาย USB 7. แบตเตอรี่ 8. ไมโครบิตครับ
ต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมนะคะ เริ่มจากเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ หากเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ เข้าไปที่ Google ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่โปรแกรม MakeCode ค่ะ กด Advanced ค่ะ เข้าไปที่ฟังก์ชันค่ะ จากนั้นสร้างโค้ดให้เป็นเดินตามเส้นค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะปรากฏให้เห็นดังนี้นะคะ เข้าไปที่ Variable ค่ะนำ Space ออกมาค่ะ เปลี่ยนให้เป็น Loop ค่ะ กด Copy ค่ะ เปลี่ยนจาก loop ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ให้เป็น let P0 และ let P1 ค่ะ เข้าไปที่ Logic ค่ะนำ True มาใส่ตรงช่อง 0 เปลี่ยนค่าแสงค่ะ เข้าไปที่ Loop ค่ะนำ while do ออกมาค่ะ เข้าไปที่ Variable ค่ะนำ loop มาใส่ตรงช่อง True ค่ะ เข้าไปที่ My Sensor ค่ะนำบล็อก P1 ตัวแรกออกมาค่ะ เข้าไปที่ Logic ค่ะนำ if else ออกมาค่ะ จากนั้นกดบวกเพื่อเพิ่มบล็อกค่ะ เข้าไปที่ Logic ค่ะนำเครื่องหมายน้อยกว่าออกมาค่ะ เข้าไปที่ Variable ค่ะนำ let P0 ออกมาค่ะ เข้าไปที่ Logic ค่ะนำ and ออกมาค่ะ กด Copy ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนให้เป็น P1 ค่ะนำมาประกอบกับ and เลยนะคะนำมาใส่ตรงช่อง True ค่ะ จากนั้นกด Copy ค่ะ แล้วนำมาใส่ตรงช่องเงื่อนไขค่ะ เข้าไปที่ My Robot Bit ค่ะนำมอเตอร์ออกมาค่ะ จากนั้นกด Copy ค่ะ เปลี่ยนจาก 50 ให้เป็น 5 นะคะ เข้าไปที่ My Robot Bit ค่ะนำ Stop Motor ออกมาค่ะ เปลี่ยนจาก A ให้เป็น AB ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ เครื่องช่องแรกนะคะ เครื่องหมายมากกว่ากับมากกว่า ช่องที่ 2 เครื่องหมายน้อยกว่ากับมากกว่า ช่องที่ 3 เครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่า และช่องที่ 4 เครื่องหมายน้อยกว่ากับน้อยกว่าค่ะ ตอนนี้เราได้เงื่อนไขทั้ง 4 เงื่อนไขแล้วนะคะ หนูขออนุญาตอธิบายเงื่อนไขค่ะ นี่นะคะคือเซนเซอร์ P0 และเซนเซอร์ P1 ค่ะ เงื่อนไขที่ 1 ค่ะ เซนเซอร์ P0 และเซนเซอร์ P1 อยู่บนสีขาวทำให้หุ่นยนต์วิ่งตรงค่ะ เงื่อนไขที่ 2 ค่ะ เซนเซอร์ P0 อยู่บนสีดำและเซนเซอร์ P1 อยู่บนสีขาวทำให้หุ่นยนต์เลี้ยวซ้ายค่ะ เงื่อนไขที่ 3 ค่ะ เซนเซอร์ P0 อยู่บนสีขาวและเซนเซอร์ P1 อยู่บนสีดำทำให้หุ่นยนต์เลี้ยวขวาค่ะ เงื่อนไขที่ 4 ค่ะ เซนเซอร์ P0 และเซนเซอร์ P1 อยู่บนสีดำทำให้หุ่นยนต์หยุดค่ะ ต่อไปเข้าไปที่ฟังก์ชันค่ะนำเดินตามเส้นมาใส่ที่ On Start ค่ะ จากนั้นเป็นการดาวน์โหลดค่ะนำสาย USB มาเสียบเข้ากับ micro:bit อย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมาย micro:bit แบบนี้ค่ะ กดดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นกดกากบาทค่ะ การดาวน์โหลดแบบนี้เป็นการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตสู่เครื่องค่ะ เข้าไปที่ Shell in Folder ค่ะ คลิกขวาค่ะ เข้าไปที่ Send to ค่ะ จากนั้นกด micro:bit ค่ะ ขณะนี้เป็นการดาวน์โหลดจากเครื่องสู่ micro:bit ค่ะ หากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมาย micro:bit แบบนี้ค่ะ สามารถถอดสาย USB ได้เลยค่ะ เพราะว่าเงื่อนไขที่เราได้เขียนไว้ ได้อยู่กับตัวหุ่นยนต์แล้วค่ะ ขอเชิญพี่กนิษฐามาปล่อยหุ่นด้วยค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เราจะมาเตรียมลุ้นกันเลยนะคะ กดสวิตช์ค่ะ กดปุ่ม A ค่ะ ผ่านโค้งที่ 1 แล้วค่ะ ผ่านโค้งที่ 2 แล้วค่ะ ผ่านโค้งที่ 3 แล้วค่ะ เข้าสู่โค้งอันตรายแล้วค่ะ ผ่านไม่ผ่าน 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 ผ่านไปแล้วค่ะ เข้าสู่เส้นชัยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมลุ้นกันนะครับ ว่าหุ่นยนต์จะสามารถทำตามที่เราได้เขียนโปรแกรมไว้ไหมนะครับ กดสวิตช์ครับ กดปุ่ม A ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับชนกระป๋องที่หนึ่งอย่างสวยงามครับตรงไปครับจะชนกระป๋องที่สองได้ไหมครับชนกระป๋องที่สองไปนะครับตรงมาอีกครับชนกระป๋องที่สามได้อย่างสวยงามครับสู่จุดเริ่มนะครับสู่จุดเริ่มต้นเลยครับสู่จุดเริ่มต้นได้แล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการประยุกต์ใช้จากหุ่นยนต์ชนกระป๋องเป็นหุ่นยนต์คีบกระป๋องครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านคณะกรรมการเห็นสนามตรงนี้ไหมครับ สนามตรงนี้เราได้จำลองมาจากสนามแข่งรถที่บุรีรัมย์ครับ ที่มีชื่อเสียงครับ และได้มาตรฐานระดับโลกด้วยครับคุณครูจึงได้ออกแบบให้คล้ายคลึงครับ ถ้าท่านคณะกรรมการมีเวลาว่างพวกเราขอเชิญชวนให้ท่านคณะกรรมการไปดูของจริงได้นะครับ
น้องรี
ต่อไปนะครับผมขอเชิญท่านคณะกรรมการหล่อๆสวยๆนะครับ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงยิ่งดีนะครับ ขอเชิญครับหนึ่งท่านนะครับ เชิญครับนั่งนะครับ
ที่ชิงกระป๋องนะคะ เราจะวาง A
ครับ ต่อไปเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ให้เราเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ได้สร้างฟังก์ชันพวกนี้ไปแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชัน go ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะมายังจุดเริ่มต้น จะมายังเส้นตัดตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน A หมายความว่าหุ่นยนต์จะเข้าไปคีบกระป๋องตรงจุด A ครับ ซึ่งกระป๋องตรงจุด A เป็นสีชมพู หมายความว่าฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน pink ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะคีบกระป๋องตรงจุด A ไปวางไว้ตรงจุดสีชมพูตรงนั้นครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน go to ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะกลับมายังเส้นตัดตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน C ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะเข้ามายังจุด C เพื่อคีบกระป๋อง ครับ ซึ่งกระป๋องตรงจุด C เป็นสีเหลือง หมายความว่าฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน yellow ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะคีบกระป๋องตรงจุด C ไปวางตรงจุดสีเหลืองตรงนั้นครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน go to ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะวิ่งกลับมายังเส้นตัดตรงนี้ครับ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชัน B หมายความว่าหุ่นยนต์จะเข้ามาที่กระป๋องตรงจุด B ครับ ซึ่งกระป๋องตรงจุด B เป็นสีแดง เพราะฉะนั้นฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน red ครับ หมายความว่าหุ่นยนต์จะคีบกระป๋องตรงจุด B ไปวางตรงจุดสีแดงครับ ต่อไปเป็นการดาวน์โหลดนะครับ เสียบสาย USB เข้ากับ micro:bit ครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมาย micro:bit แบบนี้นะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดครับ การดาวน์โหลดแบบนี้จะเป็นการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตลงสู่เครื่องนะครับ รอสักครู่ครับ กดกากบาทครับ
เขียนโปรแกรมแล้วเปลี่ยนกระป๋องได้ไหม
ไม่ได้ครับ เพราะว่าหุ่นยนต์จะคีบกระป๋องไปวางผิดจุดครับ กดแสดงไฟล์ครับ คลิกขวาครับ เข้าไปที่ Send to ครับ กด micro:bit ครับ การดาวน์โหลดแบบนี้จะเป็นการดาวน์โหลดจากเครื่องลงสู่ micro:bit นะครับรอสักครู่ครับ การดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นเครื่องหมาย micro:bit แบบนี้นะครับ สามารถถอดสาย USB ออกจาก micro:bit ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมได้อยู่ในตัว micro:bit แล้วนะครับ ต่อไปขอเชิญพี่ปานินมาปล่อยหุ่นยนต์ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมลุ้นกันนะครับว่าหุ่นยนต์จะสามารถคีบกระป๋องไปวางจุดที่เรากำหนดไว้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมลุ้นกันนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เตรียมตัวระวังไปได้ครับ ไปแล้วนะครับตรงไปแล้วครับไปแล้วนะครับตรงไปครับตรงไปนะครับยังไม่ออกนอกเส้นครับตรงไปครับตรงไปครับยังตรงไปอยู่นะครับยังตรงไปอยู่นะครับผ่านโค้งได้อย่างสวยงามครับ เอาเส้นตัดนะครับไปแล้วครับคีบกระป๋องตรงจุด A ได้ตามคำสั่งครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วนะจะไปวางตรงจุดสีชมพูได้ไหมครับมาดูกันครับไปแล้วครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับไปแล้วครับผ่านโค้งได้อย่างสวยงามนะครับเจอของอันตรายครับผ่านไม่ผ่านครับผ่านไม่ผ่านครับผ่านได้อย่างสวยงามนะครับเอาต่อกันนะครับวางกระป๋องได้อย่างสวยงามนะครับ มาแล้วครับยกทางโกทูนะครับดูกันนะครับดูกันนะครับว่าจะคีบกระป๋องได้ไหมครับเอาเส้นตัดไปแล้วครับเอากระป๋องตรงจุดสีไปแล้วครับออกมาแล้วครับมาแล้วครับยังไปอยู่นะครับยังตรงอยู่นะครับยังตรงอยู่นะครับไปแล้วครับไปแล้วครับยังไปอยู่นะครับยังตรงอยู่นะครับยังตรงอยู่นะครับผ่านโค้งได้อย่างสวยงามครับผ่านแล้วครับผ่านโค้งเจอโค้งอันตรายผ่านผ่านผ่านแล้วนะเข้าเส้นตัดเข้าเส้นตัดไปว่ากระป๋องสีเหลืองได้ไหมครับเอาแล้วครับยกทางโกทูนะครับดูกันนะครับว่ากระป๋องสีแดงจะไปวางบนหุ่นและกลับสู่เส้นชัยได้ไหมครับมาครับคีบกระป๋องสีแดงแล้วนะครับ ยังไปนะครับยังตรงไปนะครับยังสู้อยู่นะครับหุ่นยนต์ยังสู้อยู่นะครับดูกันนะครับจะสามารถวางได้ไหมครับผ่านแล้วครับผ่านโค้งอย่างสวยงามครับดูนะครับยังผ่านไปได้อย่างสวยงามครับเจอเส้นตัดเข้าเส้นตัดเข้าเส้นตัดไม่เข้าเส้นตัดไปวางกระป๋องสีเหลืองได้ไหมเอาละครับดูกันนะครับว่าจะสู่เส้นชัยได้ไหมครับดูกันนะครับดูกันนะครับผ่านโค้งกันนะครับเจอโค้งผ่านไปได้อย่างสวยงามครับผ่านโค้งอย่างสวยงามครับเข้าเส้นชัยไหมเข้าเส้นชัยไปแล้ว